สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ไทยลาวสองฝั่งโขงครับ ในรายการเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยนะครับนะ มื้อนี้สิมาโต้นะครับนะ ผมสิมาโต้ยูทูบเบอร์สาวสี่คนที่มานั่งอัดคลิป จะเอาผิดหนุ่มไทย หาว่าหนุ่มไทยไปมอบทองปลอมนะครับ มันบ่เข้าข้อกฎหมายครับนะ คันกฎหมายไทยนะ มันบ่เข้ามาตราสามสี่หนึ่งเลย การฉ้อโกงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เขาเอาไปให้ บ่ได้เอาไปขายนะครับ บ่ได้ตั๋วว่าเป็นทองเอาไปขายนะครับ มันผิดหม่องใดนะครับ เอาทอง เอาสิ่งของไปให้กันนะครับนะ บ่ได้ไปขาย บ่ได้ไปตั๋วขายครับ ออกมานั่งเว้าอัดคลิปสี่คนนะ หนุ่มไทยมาโกหก จะเอาผิด แบบนี้บ่ต้องข้ามไปเลย เอา บ่ต้องข้ามไปชี้แจงเลย สี่ห้ามื้อหกมื้อที่เขาสาวใหญ่บอกว่าให้เจ้าไปชี้แจง บ่ต้องไป มันแม่นความคนลาวคอมเมนต์เข้ามา หรือ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาอีหลีเด้ คันเป็นแบบนี้ ว่าที่หนุ่มไทยสิถูกจับถ้าข้ามไป ถ้าตัวนี้ผิดกฎหมายนะ หมู่เจ้านะ เอาสาวมาเปิดโตแล้วก็ให้หนุ่มไทยโอนให้ ซื้อเฟซซื้อไลน์นั่นแหละ มันผิดกฎหมายนะ คันเอาเฟซปลอม คันเอาหยังให้ บางคนก็โดนเฟซปลอม ยูทูบ เอ่อ อ่า ไลน์ปลอม โอนเงินเข้าไปที่สี่ห้าร้อย โอนเข้าไปได้ไลน์ปลอมก็มี คันเปิดใจสาวลาวจริงๆ หาผู้จริงเป็นหยังบ่บริสุทธิ์ใจ โชว์หน้าจอมาเลย ยูทูบเบอร์บางคนนั่นขึ้นเฟซขึ้นไลน์ขึ้นเบอร์โทรเพื่อรับบริจาค ผมสิบอกเลย เพื่อให้เขาโอนเงินให้เฟซให้ไลน์นะครับ โอนแทบทุกมื้อ ผู้ใหญ่ใจดีจักแม่นไผอ่ะ อันนี้ก็บ่ได้ว่านะครับ โอนให้ความเสน่หาให้กัน มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คันสิมาให้กันแบบนี้นะ สิมาเอากันไปติดคุกติดตารางอยู่ฝั่งลาวบ่ได้ครับนะ คุณ คุณเว้าใหม่นะครับ ผมเฮ็ดคลิปออกมาโต้ว่าคุณเนี่ยบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่นะครับนะ ให้สิ่งของกันก็สิมาจับกันบ่แม่นดอกครับ แต่มันบ่แม่นของหมั้นนะครับนะ ของเอาให้กัน คือถ้ามันมีงานหมั้นงานหมาย เราเอาทองคำไปให้กัน ก็แม่นทองปลอมอะ มันจั่งสิผิด คันเอาทองปลอมไปซื้อขาย ไปขาย หลอกขายเจ้า มันจั่งสิเข้า อ่า เข้าข้อกฎหมาย เข้าฉ้อโกงนะครับนะ อันนี้ออกมาเว้าหน้าตาเฉย สิเอาผิดหนุ่มไทยแบบนี้นะ หนุ่มไทยบ่กล้าข้ามไป คือจั่งหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาเด้นี่ เข้าไปติดคุกแท้ กฎหมายลาวบ่มีไผฮู้เลยครับนะ เพราะฉะนั้นนะ หนุ่มอุดรนะ ถ้าเจ้าสิชี้แจงมาชี้แจงอยู่เมืองไทยนะ อัดเฟซบุ๊กอัดไลน์ชี้แจงเลยนะครับนะ ถ้าเจ้าข้ามไปคือจั่งสาวใหญ่เว้า เจ้าเจอแน่ คัน คันเขามาเว้าแบบนี้นะครับนะ ถึงสิบ่ได้เว้า ถึงสิบ่ได้เว้าออกปาก ออกจากปากสาวใหญ่นะ ออกจากปากยูทูบเบอร์หญิงสี่คนนี่นะ เสียวแล้ว เสียวแล้วนี่ บ่ฮู้ว่ากฎหมายฝั่งนั้นเป็นใดนะครับนะ เผลอๆเจ้าถูกปรับเนี่ยปรับโดยสาเหตุใดบ่ฮู้นะผมสิบอกให้เลย เอาสิ่งของเอา ผมเรียกว่าทองคำเคซะ ผมเลยผมเรียกว่าทองเคซะ เอาสร้อย ไปให้สาวเอาสิ่งของไปให้สาวผิดกฎหมาย ว่าต้มตั๋วกันมันบ่แม่นครับนะ ว่าซั่นน่ะ หนุ่มไทยฝากโทรศัพท์ ปลอมยี่ห้อปลอมฝากเสื้อผ้ายี่ห้อปลอมไปให้ก็ผิดตัวซะ อ่าที่มันผิดน่ะเปิดโตออกมาน่ะหลอกให้สร้างห้องน้ำหลอกเอาเงินเอาคำน่ะผิดแท้ หมู่เจ้าน่ะผิดแท้ แม้แต่ไลน์กับเฟซที่หมู่เจ้าเปิดตัวออกมา หลังไมค์นะ ถ้าจริงใจต่อกันกันหาคู่ต่อกันบ่มีหลังไมค์หรอกครับเปิดตัวมาหน้าจอเลย หลังไมค์นะโอนเงินไปแล้วครับบ่เชื่อเฮ็ดแม่โทรไป ขอแม่บ่เสียห้าร้อยหกร้อย นี่ผิดหาเงินแบบนี้นะครับแต่ผิด อ่าเข้าข่ายหลอกลวงฉ้อโกงแบบสามสี่หนึ่งครับมาตราเมืองไทยติดคุกบ่เกินสามปี แต่ว่าเมืองลาวเนี่ยบ่ฮู้นะครับนะ อันนี้ที่ผมเอามาเว้าคลิปนี้ผมสิบ่ว่าสิบ่เว้านะครับนะ ว่าสิฟังหนุ่มไทยแถลงแล้ว ชี้แจงแล้วนะ ยูทูบเบอร์สาวสี่คนออกมานั่งเว้าหน้าตาเฉยแล้วสิเอาผิดเราอะเอาผิดข้อใดอะครับนะ กฎหมายไทยบ่เข้าข้อกฎหมายนะครับมันบ่ได้เอาไปขายบ่ได้เอาไปต้มตั๋วขายเอาไปให้นะครับ ถึงที่เป็นของเก๊เอาไปไข่มันบ่ผิด เออถ้าเป็นตั๋วขายผิดแท้ โอ้เงืดนะครับบาดนี้เอ้าหนุ่มอุดรคันเจ้าได้ฟังคลิปนี้นะ เจ้าข้ามไปเสียแท้ อ่าที่นัดที่นัดสาวใหญ่หรือสาวใดก็อย่าที่ว่าสิไปชี้แจงบ่ต้องเข้าไป เข้าไปเขาล็อกเจ้าแท้ กฎหมายบ้านเมืองเขาเจ้าต้องศึกษานะครับแบบนี้ผมจึงบอกว่าการไปเที่ยวลาวไปขอฟังลาวกฎหมายบางครั้งเขายังล้าสมัยอยู่ครับนะ แต่กฎหมาย คันบ่แก้กฎหมายนอนอยู่เรือนอยู่ซ่านหมู่บ้านบ่ได้ก็ยังบ่มีไผไปท่องเที่ยวดอกปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหายาก อันนี้ผมบ่ได้เว้าให้ไผเสียหายนะครับ ผมหมายถึงผมยกตัวอย่างนะครับนะ ถ้าจะถ้าจะถ้าจะให้ได้สิ่งไหนมันดีขึ้นต้องแก้กฎหมายครับ คือรถนี่ล่ะ รถก็ต้องอัปเดตเรื่อยๆคือโทรศัพท์คือกันอัปเดตเรื่อยๆให้มันทันสมัยเรื่อยๆครับ สิ่งใดที่มันเก่ามันแก่ก็มันบ่เป็นวัตถุโบราณเด้ควรสิรักษาไว้ กฎหมายใดที่เก่าแก่มันล้าสมัยก็โละทิ้งไป ร่างกฎหมายใหม่แก้ไขใหม่ครับ อันนี้คือกัน อันนี้โอ้โหมาบอกหน้าตาเฉยว่าจะเอาผิดหนุ่มไทยว่าให้ทองปลอม ยังบ่ทันพิธีหมั้นกันเลยนะครับยังบ่ทันพิธีขอกันเลย แค่เขาข้ามไปตกลงไปทาบทามเรื่องค่าดองนะครับนะ ก็ยอมรับว่าเสียความรู้สึกครับกันเฮ็ดแนวนี้ยอมรับเสียความรู้สึก เสียอีหลี บ่ว่าบ่ว่าคนเบิ่งคนฟังว่าเสียความรู้สึกอีหลีเอาทองแบบนี้ไปให้เขาเนี่ยคันบ่มีก็บ่ต้องให้ครับหนุ่มไทยหลายๆคนต่อไปนี่แต่ละมื้อผมเห็นฝากเงินไปเทื่อละ แปดพัน เทื่อละหมื่นผ่านแดนผู้ใหญ่ใจดีเพียบบ่ว่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศอเมริกานะครับเออผมก็มาย้ำหลายๆเทื่อแหละครับเพิ่นช่วยเหลือคนจนบ่มีข้าวกินบ่มีเรือนอยู่บ่มีเสื้อผ้าใส่มันช่วยได้เลยครับนะอยู่ๆสิเอาผู้หญิงคนสองคนสามคนสี่คนมาเปิดตัวแล้วอ่าหลังไมค์นะและช่องทางติดต่อเอาเงินเอาคำคนอื่นมันก็ดูบ่ดีแล้วครับอ่าแต่หนุ่มไทยบางคนเขาไปเที่ยวไปดูสาวหลายๆคนเนี่ยบ่เสียหน่อยเด้อครับไปหาสาวคนนี้คนนั้นก็ค่าน้ำมันยูทูบเบอร์พาไปเท่าไหร่นะครับนั่นคันอยู่เมืองไทยแม่ไปหาสาวก็ต้องมีไผพาไปไปเองเฮือนอยู่ไสไปเรื่อยพาหมู่ไปเรื่อยไปจีบเว้าม่วนๆบ่เสียดสีบ่บ่ด่าเขาก็พอแล้วบ่ไปจีบสาวคนอื่นบ่ไปจีบคนมีเจ้าของก็จบแล้วเมืองไทยบ่มีปัญหาอันนี้สิไปจีบแต่ละคนก็โอ้ยผู้นั้นพาไปผู้นี้พาไปมันสิผิดจารีตประเพณีผิดธรรมเนียมอิหยังก็บ่รู้ก็มั่วไปเบิดเลยผมเว้านี่ผมเว้าอย่างมันไทยลาวรักข้ามโขงสองฝั่งนี่มันดีขึ้นมันดีงามเลยครับนะหาคู่ให้ได้คู่ถูกต้องตรงใจที่มักนะครับนะบ่ได้ว่าพาดพิงให้อิหยังเสียหายเลยที่ผมมาเว้านี่เอ่อที่ผมมาเว้านี่หมายความว่ามันสิถูกจับเรื่องหยังคันข้ามไปผมถามแนวตอบผมมากันนะคอมเมนต์มากันนะครับนะคันอยู่ไทยมันบ่ถูกจับเด้อเอาของให้กันแบบนี้ครับมันบ่ได้ไปตัวขายนะมันนั่งออกว่าเว้าสี่คนหน้าตาเฉยเลยว่าจะเอาผิดข้อหาใดได้เพิ่นไปเว้าโอ้ยเราบ่กล้าข้ามไปกันคือจังคอมเมนต์นะครับผมไปอ่านคอมเมนต์เกือบร้อย สองร้อยคอมเมนต์นะมาทางเดียวกันเบิดอย่าข้ามไปเด้อเขาข้ามไปเขาจับเจ้าแท้คอมเมนต์ในคอมเมนต์ผมคือกันบ่ว่าคนไทยคนลาวคอมเมนต์เข้ามาเขาจับเราแน่นอนคันข้ามไปปรับไหมผมก็จังเถียงว่าปรับไหมแล้วเรื่องหยังแล้วเราผิดข้อใดมันบ่ทันละมันเราให้สาวเราจังว่าเราให้เนาะเราเอาให้ด้วยความเสน่หาผิดหม้องใดล่ะครับอ่าโอ้บ่ไหวแล้วเป็นเรื่องใหญ่เลยแนวนี้เพราะฉะนั้นนะลูกพี่หนูอุดรได้ฟังคลิปนี้คลิปผมนะเจ้าบ่ต้องข้ามไปเลย เจ้าข้ามไปก็ถูกจับกันไปแนวนี้เพราะว่ายูทูบเบอร์สาวสี่คนยืนยันแล้ว มีคลิป ผมฟังก็บ่เข้าหูแล้วนะ เอ่อเอาทองให้กันเอาทองเทกันก็สิมาจับกันบัดนี้โอ้ยบ่แม่นนะครับ เออถ้ามีวิธีมัน มานั่งกันผู้เฒ่าสองฝั่ง ไทยลาวแล้วก็เอาทองเอาเงินไปให้กันทองปลอมนี่เออมันผิดแท้แนวนี้ผิดแน่นอน อันนี้บ่มีพิธีอิหยังเลยครับ มันสิผิดแนวใดผมงึด ผมงึดหลาย โอ้ คันหนุ่มไทยเฮ็ดผิดน้อยๆ เป็นข่าวขนาดเลยนะครับนะ ถ้าสาวลาวหลอกหนุ่มไทยเงียบ อ่าเป็นข่าวบ่โดนเห็นบ่อยู่เวียง บ่โดนเงียบเอาผิดหยังเขาได้อะยังโอนเงินไปตัวนั้น อันนี้คือกันนี่ครับเนี่ย มันก็ต้องเบิ่งครับนะมันก็ต้องมีผิดพลาดได้มนุษย์นะครับนะ อ่ามันต้มตั๋วกันเป็นเรื่องธรรมดาเหลี่ยมไผที่เหนือกว่าไผเท่านั้นนะครับนะ เปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยที่ผมทำคอนเทนต์ขึ้นมาบ่อยากให้ต้มตั๋วกันบ่อยากให้ สาวลาวถูกหลอกบ่อยากให้หนุ่มไทยถูกหลอกแค่นั้นเองครับนะ บางคนว่ามาเว้าเฮ็ดหยังเว้าคู่มื้อจังซี่แหละครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับหนุ่มไทยบ่ผิดครับผมการันตีได้เลย แต่ว่าผิดกฎหมายลาวผิดผิดประเพณีลาวข้อใดผมบ่ฮู้ ถ้าเราข้ามไปถึงถูกจับบ่ถูกจับผมบ่ฮู้นะครับนะ ที่แน่ๆบ่ต้องข้ามไปคือจัง เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามานะครับถูกจับแท้ไปแนวนี้ ครับบ่ต้องชี้แจงเงียบเลยครับ ไผที่เสียหายก็สร้างกันไปแนวนี้เจ้าถูกจับไผไปประกันเจ้าอะ เผลอๆถูกปรับถูกหยังบ่รู้ครับกฎหมายเพิ่นเป็นแนวนี้ครับนะ เพราะฉะนั้นเว้าหลายคนสร้างอีกแล้วประมาณนี้นะครับนะอัดคลิปเว้าส่ำนี้นะครับเหลือทนนะครับนะ สวัสดีครับ